สวัสดีครับวันนี้เป็นตู้คอมมิวนะครับ ปีโฉม 14 นะครับ ตัวนี้ก็ วันนี้เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นตัว Revo นะครับ ก็มัลติฟังก์ชันเต็ม 2 ฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ พวงก็แท้ถอดนะครับ สภาพกิ๊บๆนะครับ แน่นเปี้ยนะครับ สภาพแน่นเปี้ยนะครับ ก็ไฟหรี่ก็ใช้งานปกตินะครับ นี้ก็มีพร้อมพวงมาลัยสไปรอนปลั๊กพินสายครับ เดินเข้าจอนะครับ ไฟหรี่ก็จะประมาณนี้ครับติดครบทุกดวงพร้อมใช้งานนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ใช้เสียงปกตินะครับ ลดเสียงนะครับ ก็เลื่อนเพลงนะครับ ไปข้างหน้านะครับ ก็เลื่อนเพลงกลับนะครับ ก็ครบนะครับ โหมดก็จะกลับไปหน้า เดิมของจอนะครับคำสั่งเสียงนี้ก็เซตเป็นเล่นกับหยุดให้นะครับ กดอีกทีก็เล่นนะครับสำหรับ คนที่ชอบใช้ YouTube นะครับผม ก็พร้อมใช้งานครับ ส่วนโทรออกนะครับ ก็โทรออกรับสายนะครับ ถ้าเชื่อมบลูทูธไว้นะครับ กดโทรออกก็จะรับสายกดรับสายก็จะ เด้งไปที่หน้า โทรศัพท์ทันทีนะครับ วางสายก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับผม ในส่วนของ โหมดนะครับ ก็จะกลับมา หน้าเดิมนะครับ หน้าหลักนะครับ ก็จะประมาณนี้ฝั่งนี้ก็ เหลือปุ่มที่จะไปใช้กับประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ หรือว่าแล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับ ก็มีตำแหน่งให้เลือกใช้อีกหลายปุ่มนะครับ ก็ ติดให้ลูกค้าด้วยครับนี้ลูกค้า request เพิ่มด้านขวาขึ้นมาปกติจะได้เป็นตัว display ตรงนี้ปุ่มเดียวนะครับ นี่ก็จะได้เป็น multi เต็มแบบนี้เลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับผม ก็พร้อมติดตั้งครับพวงมาลัยก็มีให้เลือกนะครับ สนใจไงก็ทักมา 0805803388 นะครับ ร้านอยู่ชลบุรีนะครับ ก็รับติดตั้งนะครับ นอกสถานที่ก็ได้นะครับ ถ้า ไม่สะดวกมาหรือแล้วแต่ตกลงนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัวตู้คอมมิวนะครับ ปี 14 นะครับพวงมาลัยเดิมก็จะอยู่นู่นนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ